สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พบกับดาเองนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูต้นอะโวคาโดใช่แดนไม่ใช่ค่ะ
โอ้โหครับ
ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อข้างบนนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นได้เปล่าอุ้ยมันแสงมันเออย้อนแสงเนาะดู
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะ
เยอะแยะเลยอะแต่ยังไม่ค่อยสุกอะอืม ยังไม่ถึงเวลานี่ มีชาด้วยนะทุกคน ดูสิปลูกชาด้วยเนี่ยต้นนี้ก็ยังไม่ค่อยสุกเลยอะเมื่อไหร่จะได้กินอะรอไม่ไหวแล้วนะ ดู
สั่งจองกันมาได้ เดี๋ยวก่อน ถ่ายรูปไว้แล้วก็ให้จองเข้ามา
นี่นะคะ ลูกอะโวคาโด ลูกอะโวคาโด <laughs> ยังไม่สุกจ้าทุกคน ดูสิ แต่ที่นี่เนี่ย ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ไม่มีสารเคมีใดๆจ้าวันนี้เราก็ดูกันแค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันยังบ่สุกเด้อ ถ้ามันสุกแล้วเราจะมาเก็บกินนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย